สวัสดีค่ะ ชื่อนัทค่ะ เซิร์ฟเวอร์ Double Q ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อคิงเล่น DK Hurricane King ครับ 8 มกราครับ 8 มกราที่ศูนย์เศรษฐกิจ หน้ามันน่ารัก ก็เลยเข้าไปจีบเขา
ไม่ค่อยมีคนจีบอะแล้วมันกล้า ก็เลย เออ ก็โอเคดีอะ คืออะไรจีบเหรอ ก็เข้าหาเลย คือไม่มีหยอดมุก
ตอนบอกเขาที่งานเกมว่าเดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้าน พออยู่รถไฟฟ้าใต้ดิน ถามคำถามแรกเลยถามคำถามเดียวเลย เป็นแฟนกันปะ วันนั้นวันแรกเลยถามเขาเลย เขาก็ตอบมาว่าฮะก่อนเขาก็ว่าทำหน้าอึ้งนะผมก็บอกว่าถ้าไม่ไดีไม่เป็นไรเขาก็บอกว่าได้ยินได้ยินได้ยินเป็น
มันกล้า
แล้ววันแรกผมก็พาเขาไปที่บ้านพาไปรู้จักครอบครัววันแรกเลย
วันแรกเลยนะโอ้โห
วันแรกเลย สวัสดีครับพ่อนี่แฟนใหม่ผมครับเพิ่งคบกันได้ประมาณ2 ชั่วโมงเมื่อกี้
เจอกันเมื่อกี้นี่เลย
แม่อย่าคิดลึก
อ๋อ
ก็ความรักในเกมก็มีคนหลอกลวงกันเยอะหากินทางช่องทางนี้กันเยอะเรื่อง GP บ้างเรื่องเติมเงินให้กันบ้างอะไรเงี้ยถ้าอยากได้ความจริงใจก็ให้ความจริงใจเขาก่อนเพื่อนแท้เพื่อนผมในเกมก็เยอะนะเซิร์ฟ DK ก็มี FB ก็มีผมก็ให้ความจริงใจทุกคนนะผมก็ได้รับความจริงใจกลับมานะ จะ4 ปีแล้วครับเจอกันเพราะก็เกมเนี่ยนะครับแต่ว่าเจอข้างนอกก่อนเพราะว่าคือมีคนบอกเยอะว่าเอ้ยไอ้นี่เฟซหลอกหรือเปล่าก๊อปรูปมาหรือเปล่าหรือตัวจริงหรือเปล่าแต่ผมมารู้จักเขาในเกมว่าเป็นน้องของเพื่อนอีกคนนึงก็เลยไปเจอที่งานเกมก็น่ารักดี
จะมาพิสูจน์ใช่ไหมว่าตัวก๊อปรูปหรือเปล่า